มาครับกลับมาอีกครั้งพบกับผมอีกเช่นเคย ฮีโร่มิกแจ๋ว ครับ และสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานนะครับ รอนานซะจนสเตฟานเปิดห้อง หกห้า ทอกทอกมาสามวันแล้วนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ ผมแค่จะโปรโมท นี่ครับ กล่องศูนย์แปดแดงครับผม ศูนย์แปดยุโรปนะครับ และแล้วมันก็มา รอกันอย่างใจจดใจจ่อ รอจนไปเปิดกล่องทองเจ๊งแล้วเจ๊งอีก โอเคครับ ผมก็จะมาจัดให้ดูนะครับ จัดไปหนึ่งใบพอครับเบาๆ ซื้อเยอะเดี๋ยวบรรลัยหนักครับ เฮ้ย แคสเหลือสองร้อย มันมีสองร้อยด้วยไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ นี่ไง โห top สามร้อย top สองร้อย top ร้อย เก็บไปเติม วี ไอ พี ดีกว่ามั้ง นั่นไง เก็บไปเติม วี ไอ พี ดีกว่า โอเคครับ มันลุ้นกันเลย จะเจ๊งไหม มา ไม่ต้องคัด ไม่ต้องอะไรนะครับ วัดใจไปเลย เฮ้ย มา เดี๋ยวผมจะไล่คาถาก่อนนะครับ โอมนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมพุทธายะ นะโมสระอะสระอือสระอึสระอือลึลือลึลือตอเลสจงมา ไป โอ้โห วิกตอร์เบลเดส เย็ดเคเอาแล้วไง แววมาแล้วครับ ทะลึ่งรีบเปิดไง ทะลึ่งรีบเปิดก่อน ไม่เป็นไร ใบที่สองตอเลสจงมา อุ้ย เดียร่า เย็ดเค เอาแล้ว มีแววครับ และใบสุดท้ายของ top ร้อย มา อุ้ย ฟิตนะครับ โอ้ย ตัวนี้เก่งครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ โอเค top ร้อยผ่านไป มาดู top ห้าสิบครับ ฮะต้องไล่คาถาใหม่ตะกี้อักขระผิด โอมนะโมพุทธายะสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือลึลือลึลือตอเลสจงมา ไป ไอ้เหี้ยไอ้โดสัตว์ชื่อยาวๆกูนึกว่าตอเลส มาอะไร มา ไปต่อไป เฮ้ยบนบนมามั่งดิวะ โดมอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยโดมอยู่ โอ้ลึกเลยเนี่ยกลางเลย ไปตอเลส ไอ้เอ้ยแคปเดเวล่า สามล้านสามล้านสามล้านโอเค ใบสุดท้ายท็อปห้าสิบ ตอเลสนะจังงังจงมา นี่ไงคาสิยาส เขายังชั่วครับ คาสิยาสมานะครับโอเค โอ้ยสงสัยต้องเปลี่ยนคาถาครับท็อปสามสิบ ต้องเปลี่ยนคาถาแล้วครับ อ่ะโอเคคาถาไป
เดี๋ยวจะท่องคาถาแล้วฟังดีดีล่ะ
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
ตอเลสจงมา โอ้โหลาอูเมเลเลส อ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ตรงไหน ไม่ใช่แม่งอยู่ล่างเหรอ นี่ไงสัตว์มาเลเลสเกือบโลอ่ะ ไม่เป็นไรกูจะไม่คัด กูจะไม่คัดนะครับ ถ้ามันออกล่างหมดเลยก็ช่างมันครับถือว่าเป็นแนวทางคนที่ดูคลิปผมแล้วเปิดต่อ จะได้คัดนะครับผมยอมเจ๊ง โอเคครับ ต่อไปเราจ้องจ้องแถวล่างไว้ มันจะได้ไปข้างบน ตอเลส อีเอ้ย ลาวิซิลบา ซิลบาอยู่ไหน น่าจะกลางๆนะ ลาวิซิลบา เฮียอยู่ไหนวะ อ่ะช่างแม่มัน มา หนึ่งสองสามสี่ตอเลสสามทีและ ตอเลส ไอ้เหี้ย เดอะเขา
ปล่อยให้ไหล
และแล้ว
ไป
กูก็เจ๋ง
ให้ลอยลงสู่ทะเล หา
เดอะเขา
ย ไป
นี่กูเจ๊งใช่ไหม
ให้มันไม่คืนย้อนมา
ตัวล่างสุด เย็ดพ่อ ดูไว้นะครับทุกคน top สามสิบล่างสุดมาสองตัวครับ กูสัญญา ว่า กล่องต่อไปกูจะคัดนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆคัดนะครับ เพราะผมเปิดตั้งแต่กล่องสิบอยู่แล้ว ผมคัดตลอด เอาสิบตัวบนมาไว้สิบตัวล่าง ไม่เคยเจ๊งครับ มันเป็นสูตรผม นี่ผมทะลึ่งไง อยากลอง นี่ครับ สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบห้า บวกเศษด้วยก็สามสิบหก สามสิบเจ็ด เจ๊งครับ เจ๊งสนิทครับ กล่องแปดร้อยควรจะได้ห้าสิบ ล้านขึ้นนะครับ ถึงจะคุ้ม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ จัดแม่งสักสองสามกล่องไปเลยครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ครบ หนึ่งพัน ผมแจก หนึ่งร้อย ทูนะครับ เอ้ย หนึ่งร้อยพ่องดิ หนึ่งพัน ทูครับ ครบ หนึ่งพัน ซับ ผมฉลองเลยครับ แจก พัน ทู ผมจะแบ่งเป็น ห้าร้อยสอง รางวัลนะครับ โอเคครับ ยังไงฝากกด อย่าดูอย่างเดียวนะครับ ผมเห็นคนดูคลิปผมเป็นพันนะครับ แต่คนกดซับไม่มีเลย ยังไงฝากกดซับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ